ตอนนี้คือชาวนาเขาเกี่ยวข้าวหมดแล้วค่ะมีลูกข้าวที่แบบว่าที่มันทุ่งกว้างอยากให้เขาได้แบบเดินแบบกินธรรมชาติบ้างอยากให้แบบลองเลี้ยงไร่ทุ่งดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ แล้วคนดูแลตอนนี้มี
นี่แค่สองคนเองค่ะ
อ๋อ
แล้วก็บางทีก็เหลือคนเดียวเพราะว่าตอนเช้าเอาไปเข้าลวดแล้วก็คือใครจะไปไหนก็ได้
ตอนโอ้ยี่สิบไร่
ตาม ค่ะแล้วก็ให้เขาเดินรอบ
เขากินอิ่มเหรอพี่หรือว่าต้องค่อยๆย้าย
ก็เหมือนจะได้สักสองวันแปลงหนึ่งเงี้ยพอสองวันเราก็เปลี่ยนเราก็เปลี่ยนเพราะว่าหญ้ามันเขียวแบบนี้เลยค่ะมันเป็นน้ำนมข้าวอะ
เนาะ
ข้าวแบบเขาเกี่ยวไปแล้วแล้วเขาขึ้นใหม่กำลังเป็นน้ำนมอะมันมีโปรตีนมากเลยนะ
อ๋อตัวนี้คือข้าวเกี่ยวไปแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะเอาลวดล้อมแล้วก็จะปล่อยลงไปเลย
แสดงว่าตรงนี้ก็จะมีอยู่ฝูงนู้นกับฝูงนี้ใช่ไหมครับที่เลี้ยงอยู่
ใช่ ใช่นอกนั้นไม่มีของใครเลยค่ะแล้วก็แถบนู้นนะทั้งแถบเลยประมาณเป็นพันๆไร่อะค่ะก็แบ่งกัน
แล้วฝูงทางนู้นมีคนเลี้ยงไหมทางนู้น
ไม่มีค่ะ
น่าอิจฉานะครับตรงนี้
<laughs>
มีฝูงสองฝูงเองที่เลี้ยง
ใช่หน้าเนี่ยถ้าออกอีกประมาณสามสิบเนี่ยมันก็จะไม่ธรรมดานะคะ
อ๋อ
ใช่ ใช่เนี่ยผสมหมด
นี่นี่สี่สิบเท่าไหร่แล้วพี่เนี่ย
สี่สิบสาม
สี่สิบสามตัวอาหารนี้ไม่ให้เลย
ไม่ได้ให้เลยค่ะ
นี่ตอนเย็นแล้วเนาะตอนเย็นพี่ก็เข้าคอกน็อกแล้วแล้วก็มีจุดไฟสุมไฟเขาหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนแมลงวันจะเยอะหน่อยเนาะเพราะว่าเลี้ยงไร่ทุ่งอ่ะเขาตามป่าหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่นั้นเอง ครับ
ก็จะมีแมลงติดมาชื่อวันดีสิทธิอยู่บ้านวังมหากรอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ครับ ครับ หลายคนบอกว่าคอกนี้ยังอยู่ไหมนะครับ
ค่ะยังอยู่ค่ะ
คือพี่เลี้ยงวัวช่วงที่ราคาวัวแพงเนาะ
ใช่
นะครับแล้วปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่
ค่ะ
แล้วก็ได้ข่าวว่าซื้อเพิ่มด้วย
ใช่ค่ะ
เหตุผลทำไมถึงซื้อเพิ่มในเมื่อเราซื้อวัวแพงนะตอนนั้น
ค่ะ
ตอนนี้ก็ซื้อเพิ่มขึ้นอีก
ใช่ค่ะ
เป็นเพราะอะไร
เพราะว่าเราแบบแบบเหมือนเราเลี้ยงอยู่แล้วอะค่ะแต่ก็ไม่ได้ท้อไม่ได้ถอยอะไรเนาะเพราะว่าที่เลี้ยงยังเยอะอยู่หญ้าเราก็เยอะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะเราก็เลยซื้อเพิ่มให้เป็นแม่บล็อกเยอะ
จากวันนั้นที่พี่ซื้อตอนราคาวัวแพงเท่าไหร่นะครับตอนนั้น
ๆตอนน่ะ
กี่ตัวตอนตอนแรกเลยยี่สิบตัว
ยี่สิบ ใช่
ปัจจุบันนี้กี่ตัว
สี่สิบสี่สิบสามตัว
สี่สิบสามตัวแล้วนะครับทุกคนนะครับไม่หวั่น
<laughs> ไม่หวั่น
ราคาวัวถูกก็ต้องซื้อเก็บ
ก็ซื้อเก็บไว้ค่ะ
ครับ นี่คือเหตุผลนะครับและทีนี้หลังระหว่างที่เคยซื้อวัวแพงจากวันนั้นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นวันนี้ปัจจุบันซื้อตัวเท่าไหร่ครับตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้ซื้อหกหมื่น
ก็ยังซื้อแพงอยู่เหมือนเดิม
<laughs> ก็ยังแพงอยู่นะคะ
นะครับ อ่านะครับก็ยังซื้อแพงอยู่แล้วได้ขายไปบ้างหรือยังครับตั้งแต่ที่เลี้ยงมา
ขายไปสี่ตัวค่ะ
เป็นตัวผู้เหรอพี่
ตัวผู้
ตัวผู้ราคาเป็นไงบ้างดีไหม
ก็สองหมื่นเจ็ดสองหมื่นห้าสองหมื่นหก
ครับ
อยู่ประมาณเนี้ยค่ะ
ประมาณนี้เลย
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้แล้วก็ปัจจุบันนี้ ก็ถือว่าขายไม่ไม่ถูกเนาะ
ต้อง
ตัวผู้เนาะ
ค่ะ
สองหมื่นกว่าบาทสองหมื่นห้ากว่าๆขึ้นไป
ค่ะ
ก็ยังราคายังได้อยู่เนาะ
ก็ยังพอได้อยู่นะคะ
นะครับ
ก็ไม่ถึงกับตกมาก
และปัจจุบันนี้อยากจะมีสักกี่ตัวดี
<chuckles> ห้าสิบ <chuckles>
ตั้งใจไว้ห้าสิบ
ค่ะ <chuckles>
นะครับ ไม่เลิกไม่ท้อแน่นอน
ไม่ท้อค่ะ อยากจะบอกให้ทุกคนสู้นะคะ ในเมื่อแบบลงทุนไปแล้วเนาะแต่ว่าวัวเดี๋ยวก็เขาก็ต่อยอดให้เราเหมือนเดี๋ยวเขาก็ออกลูก
ครับ ครับ
ให้เราเดี๋ยวเราก็แบบสู้ไปอีกนิดนึงก็เหมือนถ้าเกิดราคาดีขึ้นเราก็ค่อยขายค่อยปล่อยไปเนาะแล้วก็แต่ตอนนี้ก็คือเราเลี้ยงไปแล้วเราลงทุนไปแล้วอะค่ะเราต้องสู้เนาะ
ครับ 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 ครับ
คนที่ท้อเนาะคนที่แบบว่าคิดจะเลิกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าขายตอนราคาถูกอะซื้อมาตอนแพงอะไงก็ขาดทุนเนาะแต่วัวเขายังไงเดี๋ยวเขาก็ท้องเดี๋ยวเขาก็ออกลูก
ครับ <chuckles> ครับ
มาเดี๋ยวก็ก็อาจจะได้เพิ่มขึ้นมาถึงจะไม่มากแต่ก็ก็ดีกว่าขายตอนถูกอะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
นี่สำหรับมือใหม่แท้ๆเลยเนาะ
ใช่
มือใหม่ที่ซื้อแพงนะครับ
<chuckles>
แล้วก็มาอยู่ช่วงนี้ก็ยังอยู่นะครับ ไม่ได้หายไปไหน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเลิกนะครับ
ค่ะ
ก็ยังอยู่กับธุรกิจนี้ต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้ว แนะนำหน่อยครับ
ใช่
ตอนนู้นที่เคยไปถ่ายคืออยู่ที่นู่นเลยเนาะ
ค่ะ
ครับ
อยู่บ้านหัวพวง
ตอนนี้มาอยู่ที่นี้เพราะอะไรครับ ถึงมาอยู่ตรงนี้
เพราะว่าตอนนี้คือชาวนาเขาเกี่ยวข้าวหมดแล้วค่ะ
ครับ
อันนี้เหมือนมีลูกข้าวที่แบบว่าที่มันทุ่งกว้างอยากให้เขาได้แบบเดินแบบกินธรรมชาติบ้างอยากให้แบบลองเลี้ยงไร่ทุ่งดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ ปัจจุบันนี้เลี้ยงไร่ทุ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนตอนที่เคยถ่ายคลิปครั้งก่อนก็คือตัดหญ้าฉอบหญ้าไม่ให้เขากิน
ตัดหญ้าชอบหญ้าให้กินใช่ค่ะ
เป็นยังไงครับ อาการการเลี้ยงต่างกันไหมระหว่างที่นี่กับที่นู่น
ต่างกันนะคะ
เป็นยังไงครับ
คือเหมือนเราเลี้ยงไร่ทุ่งเนี่ยก็มีก็มีผลดีนะคะคือเหมือนวัวเขาได้แบบว่ากินธรรมชาติ
ครับ
ออกกำลังกายเหมือนเขาร่างกายแบบว่าแข็งแรงขึ้นตัวโตอ้วนขึ้นเหมือนเจริญอาหารนะคะ
สบายขึ้นไหมทีเนี้ย
สบายขึ้นและเราก็สบายด้วยค่ะ <chuckles>
สบายขึ้น อ๋อ ที่นู่นเราต้องฉอบหญ้าทุกวันเนาะ
ใช่ใช่
แล้วเรื่องอาหารล่ะครับ เรื่องอาหารเสริมอย่างนี้ยังให้เขาปกติไหม
อาหารเสริมเราไม่ต้องเลยค่ะ
ตอนนั้นมีฝุ่นละอองเนาะฝุ่นละออง
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ไม่ให้แล้ว
แต่ตอนนี้คือไม่ให้เลยค่ะคือเหมือนเขาได้กินข้าวกำลังที่เป็นน้ำนมอะค่ะเขามีวิตามินเหมือนเขาอิ่มอะค่ะเหมือนเขากินเต็มที่อะเราไม่ต้องเสริมอาหารอะไรเลยค่ะ
ครับ ครับ อืม ปิดหูปิดตาไปเลย
คือ
รู้สึกจะอ้วนขึ้นเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ ตอนนู้นที่อยู่ในคอกคอกฝั่งถนนเนาะ คอกที่เคยถ่ายครั้งนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าเหมือนเขาก็กินปกติแหละ แต่ว่ารู้สึกว่าความสมบูรณ์พันธุ์เขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็จะมีซี่โครงให้เห็นอยู่
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับพอมาเลี้ยงไร่ทุ่งเนี่ย หนึ่งละสบายเรานะครับ
ใช่ค่ะ
สองวัวเนี่ยได้รับวิตามินเกลือแร่มากขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับ เวลาเขาได้เดินทุ่งได้ออกกำลังกายแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ ได้ออกกำลังกายได้แบบเหมือนเขากินธรรมชาติแทะกินอิ่มคือตัวไหนอิ่มเขาก็จะพักจะนอนอะไรเงี้ยตัวไหนไม่อิ่มเขาก็จะหากินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
เหมือนเขาได้กินทั้งวันนะคะ
แล้วพื้นที่ไร่ทุ่งตอนนี้กี่ไร่แล้วครับตอนเนี้ย
ตอนนี้เหรอคะ
ที่ไร่อยู่ตอนนี้
เป็นร้อยไร่เหมือนกัน
เป็นที่ของตัวเองไหม
ไม่ค่ะ
ได้เช่าไหม
ไม่ได้เช่าค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าเพื่อนบ้านใกล้เคียงเขาให้ให้ไล่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ความโชคดีเนาะสำหรับนี้
ค่ะ
แล้วพื้นที่ตรงนี้น้ำท่วมไหมทีเนี้ย
น้ำท่วมค่ะ แต่ปีนี้คือโชคดีคือน้ำน้อยน้ำไม่ท่วมน้ำยังไม่มาค่ะ
อ๋อ ครับ ก็มาอยู่คอกนี้ประจำเลยถ้าน้ำไม่ท่วมก็อยู่ตรงนี้เพราะว่าเลี้ยงไร่ทุ่งด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อครับ แล้วปัจจุบันนี้นำแม่พันธุ์ตัวไหนเข้ามารู้สึกว่าจะซื้อมาเพิ่มตัวไหนครับ
เขาบอกราคามาอ่ะเราต่อแล้วเขาพอใจเราพอใจเนาะเราก็เก็บไว้ค่ะพวกไกด์เก็บไว้
พวกกัน พวกกันก็เก็บไว้ นะครับ
ค่ะ
โอ้ปัจจุบันมีสี่สิบกว่าตัวไม่ธรรมดานะ
ใช่
อาหารนี้ไม่ให้เลย
ไม่ได้ให้เลยค่ะ
โอ้ครับ มีวิธีการจัดการ นี่ตอนเย็นแล้วเนาะตอนเย็นพี่ก็เข้าคอกน็อกแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีจุดไฟสุมไฟเขาหน่อย
ใช่ค่ะเหมือนแมลงวันจะเยอะหน่อยเนาะเพราะว่าเลี้ยงไร่ทุ่งอ่ะเขาแบบไปตามป่าหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่นั้นเอง ครับ
ก็จะมีแมลงติดมา
แล้วยุงที่นี่เยอะไหมกลางคืน
แค่นี้ เยอะมากค่ะ
แล้วพี่แก้ไขปัญหายังไงทีเนี้ย
ก็คือใช้ไซพาสผสมน้ำใส่แฟบฉีด
กางมุ้งเหรอ อ๋อครับ
ตามมุ้งเฉยๆค่ะแล้วก็เก็บ ขี้เขาให้เอี่ยมอย่างเงี้ยกวาดคอกให้เอี่ยม
ครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นวิธีการจัดการในแต่ละวันเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็จะจัดการต่างจากที่นู่นไหม ที่ที่ติดถนน
ก็เหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน
ค่ะคอกนี้คือจะต้องแบบว่าสะอาดทุกวันนะคะ
นะครับ แล้วที่ถนนก็คือว่างเลยให้แมงวันอยู่
ว่างเลยใช่ค่ะ
<laughs> นะครับอาพาไปดูวัวหน่อยครับ
เออโอเค
มีลวดไหมพี่เนี่ย มีไฟไหม
ไม่ไม่ได้น็อกค่ะ
อ๋อเขาสวยขึ้นเขาท้องด้วยนะ
อ้วนไหม ใช่เขาเจริญอาหารเหมือนเขาได้กินธรรมชาติ
อ๋อครับครับนี่นี่ย่นขึ้นมาทันทีเลยนะครับเชื่องด้วยเนาะ
กินเก่งมากเชื่องมาก
ท้องเท่าไหร่ละครับตัวเนี้ย
ตอนนี้ ตอนนี้ท้องเหรอคะ
ครับท้อง
ในท้องหกเดือน
หกเดือนแล้ว
ค่ะ
ตัวที่เท่าไหร่ละครับตอนเนี้ย ตัวแรกไหมตัวที่สอง
ตัวตัวที่สอง ค่ะ ลูกเขาตัวใหญ่แล้วค่ะ
อ๋อ ครับ ปัจจุบันนี้มีพ่อพันธุ์หรือยัง
มีแล้วค่ะ
พ่อพันธุ์อยู่ไหนเอ่ย
พ่อพันธุ์อยู่นู่นเลย
พ่อพันธุ์ตัวที่เคยถ่ายครั้งครั้งนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะแต่ตอนเนี้ยเหมือนตัวโตแล้วค่ะ
อ๋อ
อันนี้ไงคะงัวพี่ออส
นี่นี่คือวัวพี่ออสนะครับ ที่เคย่
ใช
เคยถ่ายให้ดูนี่สวยไหมครับเนี่ย อ่า
<laughs>
ที่นี่กันจะเน้นแดงๆหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
กินบุฟเฟ่ต์อย่างนี้เลย
ใช่
ฟางรางฟางพี่ก็ให้แบบนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่านะครับ แล้วมีปัญหาไหมพี่ช่วงเนี้ย
ช่วงนี้
ช่วงหน้าฝนแบบเนี้ย
ไม่มีค่ะ เพราะว่าทำวัคซีน
ครับ
วัคซีนไปแล้ว
วัคซีนอะไรวัคซีนลัมปีหรือ
ลำปีปากเท้าเปื่อย
ครับ
ค่ะ
อ๋อ ทำครบเลย
ใช่แล้วก็ยาพยาธิยาบำรุง
ครับ
ทำหมดแล้วค่ะ ก็เหมือนถ้าไร่ทุ่งนี่จะเน้นพยาธิหน่อยเพราะว่าหญ้าหลากหลายไงคะ
อืม ครับ ต้องระวังระวังใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะว่าหญ้าหญ้าแบบหลากหลายอะค่ะไม่ใช่แพงโกล่าอย่างเดียว
ครับ แล้วพี่ได้ chop หญ้าไหมตรงนี้ ตอนนี้ได้ chop ไหม
ไม่ได้ช็อปเลยค่ะ
แปลงที่นู่นก็ปล่อยไว้เลย
ไม่ปล่อยไว้เลยค่ะ
เอาไว้หน้าแล้งเนาะตรงนู้น
หน้าแล้งแต่ถ้า
ตรงนู้นก็มีแปลง
ตอนนี้มีคนมาถามซื้ออยู่พี่ก็ขายค่ะงานละหนึ่งพัน
อ๋อครับ
ก็เหมือนจะได้แตกใหม่เนาะเหมือนโละไปด้วย
ครับครับ ก็มีจำหน่ายเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ได้จำหน่ายบ้างหรือยัง
ได้จำหน่ายบ้างแล้วค่ะ
ครับ งานละหนึ่งพัน ตอนนี้มีกี่งานกี่ไร่ตอนนั้น
งานเลย ตอนอันนั้นมีสิบไร่ค่ะ
สิบไร่
ค่ะ
โอ้ นะครับ งานหนึ่งไร่หนึ่งก็สี่พัน
<laughs> ใช
นะครับ
่
เหมาเหมาหมดก็มีอาจจะมีลดด้วยเนาะ
จะลดหน่อยค่ะอ่า
<laughs> มา chop เองหรือว่าให้เรา chop ให้หรือยังไง
ชอบเองค่ะคือจะตัดไปงานนึงอะค่ะเขาจะตัดไปแต่ละวันเขาจะตัดไปแค่ไหนก็ได้พอหมดงานแล้วก็เริ่มงานใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วแต่ลูกค้าเลย
แล้วแต่ลูกค้า
มาเลือกมาหาเอา
ก็คือเขาก็ไม่ต้องไปปลูกคนที่ไม่มีพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
อย่างเรามีพื้นที่เราก็ปลูกไว้วัวเรากินไม่ได้กินไงคะก็แบบว่างเปล่าเนาะ
พูดกับคอกที่มีหญ้าเยอะ จะพูดแบบนี้เนาะ
<laughs>
<laughs> นะครับสำหรับคนที่เลี้ยงวัวแบบเยอะๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ
การมีหญ้าเป็นสิ่งสำคัญเนาะ ต้องมีหญ้าพร้อมนะครับ
ใช่ ค่ะ
อย่างคอกของพี่วันดีก็ เลี้ยงไร่ทุ่งตอนนี้หญ้าเหลือเฟือเนาะ
ใช่ค่ะหญ้าเยอะมาก
นะครับ นี่ครับมารีวิวนะครับ
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งอีกคลิปหนึ่งแล้วกันว่าคอกนี้ยังอยู่ไหมนะครับขายไปหมดหรือยัง
ค่ะ ค่ะคนโทรหาเยอะมาก
นะครับ ขายไปหมดหรือยังหรือว่า
ค่ะ
ยังอยู่ในตลาดนี้ไหมยังอยู่ในอาชีพนี้ไหมนะ
ค่ะ
ก็จะมารีวิวเน้นย้ำอีกทีว่า ยังอยู่แล้วก็
ค่ะ
ยังมีตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยจาก ยี่สิบตัววันนี้มี
ใช่
สี่สิบ ตัวเท่าตัวแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ ซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
นะครับ ยิ่งถูกก็ซื้อเพิ่มอีกนะครับสำหรับคนที่
ใช่ค่ะ
ยังไม่รู้ว่า จะอยู่ไปต่อหรือไม่นะครับ หรือว่า จะยังทำอาชีพนี้อยู่ไหมเนี่ยฝากบอกเขาหน่อยว่า ทำไม ถึงยึดอาชีพไม่ขายโลทิ้ง
เพราะอาชีพเนี้ยเราคือเราลงทุนแค่ตัววัวเนาะ
ครับ
อย่างสมมติว่าเรื่องอาหาร เรื่อง ลงทุนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนก็เรา
ครับ
เหมือนลงทุนครั้งเดียวแล้วเราก็ใช้แบบว่าใช้อาหารธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะคือเราไม่ต้องลงทุนต่ออย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
คือลงทุนครั้งเดียว มันก็แบบว่าได้กินระยะยาวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ เรา
ลงทุนครั้งเดียวที่เหลือก็ปล่อยเขาออกลูกออกหลานเนาะ
ใช่ให้เดี๋ยวเขาก็แพร่พันธุ์ไปเรื่อยเหมือนเราเขาก็ต่อยอดให้เราแต่เราก็คือเหมือนเราลงทุนรอบหนึ่งก็ได้ยาวไปเลยอะค่ะเหมือนเราไม่ต้องลงทุนซับซ้อนอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ ครับ อ๋อ ครับ ไม่เลิกแน่นอน
ไม่เลิก
<laughs> นะครับ แล้วช่วงนี้มีเปิดแบ่งไหมเพื่อเห็นวัวสวยๆแบบนี้โครงสร้างดีๆแบบนี้พี่วันดีได้ขายบ้างไหม
ค่ะ ก็ถ้าถ้าใครถ้าอ่าแม่พันธุ์แบ่งได้ค่ะถ้าเอาไปเลี้ยงนะคะถ้าแบบเป็นแม่พันธุ์แม่บล็อก
แม่พันธุ์แม่พันธุ์ แบ่งได้ นะครับ เช่นอยากจะเปิดตัวไหนหรือว่าจะขายตัวไหนบ้างที่นี่
ก็คือมาเลือกชมได้ค่ะคือถูกใจตัวไหนก็มาคุยราคากันเนาะ
ครับเอาอย่างตัวนี้ขายไหมเนี่ย
ค่ะ อย่างตัวนี้ตัวนี้ยังค่ะ
<laughs> ตัวสวยนะครับ
<laughs> ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าอยากจะดูลูกเขาสักหนึ่งตัวตอนนี้ท้องแล้วค่ะ
อ๋อเขาท้องแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
น่าจะเปิดสำหรับ วัวสาววัวเด็กเนาะที่ยังไม่ท้องใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ แพงไหมเริ่มต้นที่ standard ที่เท่าไหร่ขั้นต่ำห้าหมื่นเนาะ
ก็ห้าหมื่นนะคะ ค่ะ
นะครับวัว วัวก็โครงสร้างดีแล้วล่ะนะครับ
ค่ะ
วัวอีกคอกหนึ่งอีกฟาร์มหนึ่งที่ยังอยู่นะครับยังไม่
ค่ะ
ล้มเลิกไปไหนยังมีธุรกิจที่ดำเนินต่อแล้วก็มีจำนวนตัวที่มากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
เป้าหมายของพี่วันดีนี่สักห้าสิบก็พอเนาะ
ค่ะห้าสิบ
จะเริ่มขายแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
ห้าสิบตัวคือว่าตัวนี้ก็มีกิเลสนะสี่สิบแล้วจะถึงแล้วห้าสิบเนี่ย
ใช่
ปีนี้ก็น่าจะถึงแล้วมั้งปีนี้ปีหน้าเนี่ย
ถึง ปีหน้านี่น่าจะเลยอะค่ะเพราะว่าท้องท้องยี่สิบกว่าแม่เกือบสามสิบแม่เลยค่ะ
อืมครับ
ท้องเกือบทุกตัวเลยค่ะ
ครับคลิปแรกที่ออกไปตอนตอนนั้นครั้งแรกที่มาหาเนาะตอนนั้นพี่ลงทุนไปประมาณล้านสอง
ค่ะ ใช่
ปัจจุบันนี้ยังลงทุนเพิ่มขึ้นไหม
ลงลงทุนเพิ่มซื้อของพี่ออสมาแสนกว่าบาทค่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้บวกลบคูณหารไว้ไหมว่าได้จดไหมว่าตอนนี้ปัจจุบันลงทุนไปเท่าไหร่แล้ว
โอ้ยังยังไม่ได้รวมค่ะแต่จดไว้ค่ะ
ถึงสองไหม
ไม่ถึงค่ะไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงเนาะ ล้านห้าบวกลบ
ค่ะประมาณนั้น
ประมาณนั้นเนาะ
ค่ะ
สำหรับการเลี้ยงวัวสามปีไหม
ยังไม่ถึงค่ะ
ยังไม่ถึงสองปีด้วยซ้ำ
ค่ะ ใช่ใช่
ครับสองปีลงทุนไปล้านห้าแล้ว
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันมีวัวสี่สิบกว่าตัวแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้เติบโตเร็วเนาะ
ค่ะ
เติบโตเร็วซื้อเข้าเรื่อยๆ
เร็วไหม ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่หวั่นนะครับราคาวัวจะถูกยังไงไม่หวั่นซื้อเข้าเรื่อยๆเห็นของสวยก็ซื้อเข้าเนาะ
ไม่หวั่นค่ะ ไม่หวั่นค่ะ ใช่ใช่ค่ะ อยู่
แล้วแล้วคนดูแลตอนนี้มีพี่กับ
กับน้องอีกคนนึงตอนนี้แค่สองคนเองค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็บางทีก็เหลือคนเดียวเพราะว่าตอนเช้าเอาไปเข้าลวดแล้วก็คือ ใครจะไปไหนก็ได้
ตอนไล่ทุ่งพี่นอกนอกลวดไหม
นอกค่ะ
อ๋อครับ คือไม่ได้ปล่อยเดินเนาะ
ไม่ได้ปล่อยเดินค่ะ
ครับ
คืออยู่ให้บริเวณ ก็อาจจะล้อมทิ้งยี่สิบไร่อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยี่สิบไร่
สาม ค่ะแล้วก็ให้เขาเดินรอบ
เขากินอิ่มเหรอพี่หรือว่าต้องค่อยๆย้าย
ก็เหมือนจะได้สักสองวันแปลงหนึ่งเงี้ยพอสองวันเราก็เปลี่ยนเราก็เปลี่ยนเพราะว่า
อ๋อ
หญ้ามันเขียวแบบนี้เลยค่ะมันเป็นน้ำนมข้าวอ่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยนะ
ตัวนี้หญ้าหรือข้าวพี่ตัวเนี้ยข้าวเนาะ
<laughs> ข้าวแบบเขาเกี่ยวไปแล้วแล้วเขาขึ้นใหม่กำลังเป็นน้ำนมอ่ะมันมีโปรตีนมากเลยนะ
อ๋อตัวนี้คือข้าวเกี่ยวไปแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะเอาลวดล้อมแล้วก็จะปล่อยลงไปเลย
อ๋อ แสดงว่าตรงนี้ก็จะมีอยู่ฝูงนู้นกับฝูงนี้ใช่ไหมครับที่เลี้ยงอยู่
ใช่ ใช่นอกนั้นไม่มีของใครเลยค่ะแล้วก็แถบนู้นนะทั้งแถบเลยประมาณเป็นพันๆไร่อะค่ะก็แบ่งกัน
แล้วฝูงทางนู้นมีคนเลี้ยงไหมทางนู้น
ไม่มีค่ะมีฝูงเนี้ยฝูงเดียวฝูงพี่บ้านเนี้ย
อ๋อ ครับครับโอ้น่าอิจฉานะครับตรงนี้
<laughs>
มีฝูงสองฝูงเองที่เลี้ยงกันอยู่
ใช่แต่ถ้าเกิดปีเนี้ยน้ำไม่ท่วมนะก็ถ้าเขาทำนาไม่ได้นะมันก็จะเป็นโอกาสดีของเราเลยอะคือเราจะแบบได้ทั้งปีเลยอะค่ะ
ครับ อืม
เพราะว่าน้ำมันน้อยเขาจะไม่มีน้ำทำนาเราก็จะได้เลี้ยงตลอด
ครับน้ำมันน้อย เป็นวิกฤตของชาวนาแต่เป็นโอกาสของชาววัว
ใช่ ใช่
<laughs> วิกฤตมีโอกาสเสมอใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
อย่างอย่างที่พี่บอกว่าวิกฤตวัวถูก วิกฤตของเราก็คือวัวถูกก็จริง
ใช่
แต่โอกาสของเราคือสำหรับคนที่อยากซื้อเก็บเนาะซื้อเลี้ยง
ใช่ใช่ซื้อเก็บซื้อเลี้ยงไว้
เนี่ยก็เป็น โอกาสของเรา
แล้วเนื้อที่ถ้าเกิดเขาทำนาไม่ได้เราก็สบายอะค่ะเราก็แบบว่าย้ายแปลงได้ตลอด
ครับ
คือมันหลายหลายพันไร่อะค่ะคือเราก็ขยับไปเรื่อย
อ๋อ ก็สามารถเลี้ยงได้เป็นร้อยๆตัวเลยเนาะแต่ว่ากำลังเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
คนควบคุมก็อาจจะมีไม่พอ
ใช่ค่ะ
อนาคตอาจจะจ้างเลี้ยงไหมเนี่ย
ต้องต้องมี
ต้องมีลูกจ้างนะพี่เนาะ
ลูกน้องอะค่ะ เพราะว่าถ้าออกอีกประมาณสามสิบเนี่ยมันก็จะไม่ธรรมดาอะ ใช่
เออ <laughs> นี่นี่สี่สิบเท่าไหร่แล้วพี่เนี่ย
ใช่ เนี่ยผสมหมด สี่สิบสาม
สี่สิบสามตัว แม่บล็อก
เนี่ยค่ะท้องผสมเกือบทุกตัวแล้วอะค่ะ
อ๋อครับครับ
เพราะว่างัวนางงัวนางที่พี่ลงตั้งแต่ที่แรกๆนะคะ
ครับ
แบบผสมหมดแล้วค่ะเกือบทุกตัวแล้ว
อ๋อ ปีหน้าไม่ต่ำกว่าสามสิบตัวที่จะออกมาเป็นเจ็ดสิบตัว
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วจะเหลือไว้สักห้าสิบเหรอพี่
ใช่ใช่ก็คือคือก็อาจจะแบ่งขายมั่งใครที่ไปทำแม่บล็อกอย่างเงี้ยเนาะ
ครับไม่ต้องพี่ต้องคิดเยอะเนาะถ้าคิดแบบตีกลมๆตัวละสองหมื่นยี่สิบตัวก็สี่แสน
ใช่ ค่ะ ใช่
เนาะ
ใช่ อันนี้ก็แล้ว
<laughs> พูดเบาๆเรื่องเงิน
<laughs> ใช่คิดเบาๆเบาๆแต่อย่างเนาะเราบางทีก็สงสารชาวนาเนาะถ้าเกิดเราไม่มีน้ำอย่างเงี้ย
อ่า นะครับอืม
ไหนจะค่าเช่าไหนจะค่าค่าพันธุ์ข้าวค่าปุ๋ยค่ายา
ครับ
สารพัดเลยอ่ะอืมแต่เขาก็ยังสู้เลยแล้วเราแบบมีโอกาสอย่างนี้ก็เหมือนเราไม่เนาะอย่าไปท้ออย่าไปถอยอะค่ะ
เนาะ ครับ พื้นที่เลี้ยงมีคนดูแลมีพื้นที่ให้อาหารมีเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ครับนี่แหละ
แล้วเหมือนหญ้าแพงโกล่ายี่สิบไร่นี่เหลือค่ะเหลือใช่แบ่งขายได้อีกอะค่ะ
เหลือใช่ไหมครับ
ช่วงนี้เลยแบ่งขายไปก่อน
ครับใครอยากติดต่อซื้อหญ้าก็มี
ใช่ค่ะ
นะครับใครอยากติดต่อซื้อวัวมาดูกันที่คอก
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ ก็จะมีแบ่งด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ แต่ที่แน่ๆปีหน้ามียี่สิบกว่าตัวเลยที่จะแบ่ง
ใช่ใช่เลยค่ะที่จะออกอะค่ะ
<laughs> นะครับ
ในข้อก็ออกเมื่อสองวันเนี้ยตัวหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ แล้วเรื่องเวลาคลอดนี่มีปัญหาไหม
ไม่มีค่ะยังไม่เจอ
พอพอได้เดินเขาอาจจะแข็งแรงเนาะ
ใช่ค่ะแบบเกลือแร่นี่คือพยายามจะให้นั่นตลอดให้กินตลอดนะคะพอหมดแล้วต้องเติมอะค่ะ
ครับ อื ถ้าน้ำไม่ท่วมก็จะอยู่ ตรงนี้เนาะอยู่อยู่ที่นี่แหละ
ที่นี่ใช่ค่ะเพราะว่าพื้นที่เนี่ยเลี้ยงเลี้ยงได้หมดนะคะ
เยอะกว่า ครับแต่โซนนู้นก็เอาไว้สำหรับน้ำท่วม
ใช่ค่ะ
ครับก็ต้องบริหารจัดการกันไปครับเป็นอีก เทคนิคหนึ่งในการเลี้ยงวัวนะครับคนที่
ค่ะ
ยังพอมีทุนช่วงนี้ราคาถูกเนาะ
ค่ะ
ถ้ามีทุนก็ซื้อเก็บก็ซื้อเก็บคุย
ติดต่อเบอร์โทรค่ะศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสองค่ะ
ครับผม ครับผมจะแปะเบอร์โทรไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่วันดีนะครับเผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่กำลังท้อหรือว่าวัวถูกกำลังคิดอยากจะขายนะครับแต่ก็มีฟาร์มที่ซื้อเก็บนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นอีกแนวทางสำหรับการเลี้ยงวัวในอาชีพนี้นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ